เอาจริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ
เอ้า
สำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้าถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ
นี่จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง
คนนี้จริงจังอ่ะหัวเราะแล้วอ่ะ
จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้ว
ใจอะไรคะ
ประทับใจอะไรอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆ มันเริ่มต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบ เราก็แก่แล้วด้วยนะแล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่มันพอแต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมากชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะมันมีความสุขดีครับรู้ใจตัวเอง
เหมือนเขาเคยบอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสไตล์เรายากเขาเข้ากับเรายังไง
อยากเอาจริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ
เอ้า
เราเราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะพูดว่า คนสองคนอ่ะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกัน
ที่เหมือนกัน
มันเลยจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ยแต่ผมบอกให้ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงๆมันมันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้าถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ
แล้วประทับใจอะไรคะ
ประทับใจอะไรอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่
จีบจีบเขายังไงจีบเนี่ย
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทำงานใช่ไหมเราก็มีทั้งแบบได้คุยแล้วก็ไม่ได้คุยเหมือนที่วันนั้นอ่ะผมอ่ะไม่ได้เปิดตัวอะไรนะแต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถงสถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอ่ะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมอะมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วยแล้วก็เราก็แบบ ไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมอะมันก็เหมือนแล้ว
นานนานหรือยัง
อะไรที่เลือกเลือกที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุยกับใคร
ครับ อืม
ทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคุยให้ทุกคน
คือคือช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยผมคุยคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆอะนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอะคือผมอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นที่แบบว่า หรือทำอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมอะนะก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริงๆว่า ถ้าตอนนี้เราคุยเลิกคุยอยู่คนเดียวแล้วเราก็แบบ มีอยู่คนเดียวอ่ะมันก็คือคนคุยกันอ่ะมันก็เหมือนอ่ะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผมอะนะ
แต่แคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือแบบว่าดูแบบหวานมากอย่างล่าสุดที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันก็คือเธอคือแฟนฉัน
อ่าอ่าอ่า อ่าอันนั้นเป็นเป็นสไตล์เขาใช่ไหม <laughs> ที่เขาชอบลงน่ารักน่ารักคือเขาเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็คงเป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมใช่
เอ อ
แล้วแฟนๆเก๋ไก่ ต้องหล่อตลอด
ไม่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 ผมว่าตัวผมอาจจะแบบสภาพนี้ได้ไม่นานอะไรเงี้ย <laughs> ก็คงแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปบ้างเอาจริงก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราอ่ะยังต้องมีความตลกไปด้วยเพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะที่แบบเราเราอาจจะแบบเก๊กหล่อไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็อาจจะมีสลับสลับกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะ
เขา
ครับ
ไม่งั้นพี่
ขอไหมคะว่าขอให้คงอยู่ในสภาพนี้
มีมีก็มีมีบ้างที่บอกว่าแบบพี่นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าตัวผมก็แบบว่านิ่งได้ไม่นานหรอกแต่จริงๆชีวิตผมเป็นคนที่ถ้าช่วงจริงจังก็จริงจริงจังนะเวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า อ่ะแล้วคนนี้จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง <laughs> จริงจัง
คนนี้จริงจังอ่ะหัวเราะแล้วอ่ะ
รักไหมอ่ะรักไหมรักไหม
จริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้ว โอ้โหรัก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 
อ่า อ่าไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันน่ะเราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราไหมแล้วเราอยากไปอยู่ในโลกของเขาไหม
อืม ผมผมว่าอันอันเนี้ยผมสิ่งสิ่งที่เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมาก <laughs> เพราะว่าเราเราเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่างแต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่อะสำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักทีคุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดีมันไม่เหมือนคู่อื่นนะผมว่า
ก็คือตีกันตลอด
แบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงๆอะผมก็อยากทำงานหลายครั้งนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบความคิดเราอาจจะยังแบบไม่ได้ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็แบบเป็นหัวคิดที่แบบว่าเก่งมากๆคนหนึ่งอะนะที่เพราะเขาชอบคิดงานเองเหมือนกันเราก็ชอบคิดงานเองอะไรเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันเลยแบบเริ่มงานกันยังไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าถ้าลงอ่ะเราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารักเหมือนสิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะมันจะมีเรื่องดนตรีเรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนะผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อยมากกว่างานอะไรเงี้ยครับ
ก็แสดงว่างานคู่ก็มีติดต่อเข้ามา
มีมีมีผมว่าถ้าวันหนึ่งเราเราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะ <laughs> แบบยอมที่จะแบบว่า คนละครึ่งอะไรเงี้ยตัวผมจริงก็ยอมนะก็ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบงานที่มากขึ้นแต่ว่าผมว่าจริงๆว่าการทำงานที่ดีของเราก็อาจจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับด้านเพลงด้านดนตรีด้านแบบว่าตลกตลกอะไรเงี้ยครับผม
พาเขามารู้จักสิงสาราสัตว์ของเราบ้าง
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ย เราต้องดูแลเองอะนะพวกสัตว์เลี้ยงแปลกๆแบบแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนว่าผมอยู่ดีผมจะอุ้มตัวเหี้ยไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย มันไม่ได้แน่นอนนะฮะเราก็ต้อง ตัวเหี้ยหรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิมครับผม
เขารับได้ไหมคะ
อ่ะ
ถ้าเราได้เราพาเขามารู้จักน้องๆเราไหม
ใช่
ตัวเฮ่เลย
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใครรู้จักอยู่แล้ว
เออตั้งแต่พี่ฟังมามุมโรแมนติกอยู่ตรงไหนกันน่ะ
มุมโรแมนติกผมเหรอผมว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราเราไม่ได้โกหกกันนะแต่ว่าเราเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละที่แบบ เหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันใช้เวลานานถึงสถานะตัวผมจะไม่ไม่ขอกันไม่ให้กันมีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมาแต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอ่ะมันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างนี้กันนะครับผม